สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปด่วนเนาะจะรีบอัดคลิปแล้วก็ตัดต่อบอกเพื่อนๆเนาะเมื่อกี้นะครับมีการออกข่าวมานะครับจากประธานาธิบดีสหรัฐหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยราคาบิตคอยน์กำลังพุ่งเลยเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะสามารถสมัคร Exchange Bitget ผ่าน Cryptopop ได้เลยนะครับที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดฟิวเจอร์หรือว่าเทรด spot ตลอดชีวิตนะครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้มีการพูดข่าวเกี่ยวกับ 3 เหรียญดิจิตอลนี้เนาะเหรียญ SOL XRP แล้วก็ ADA นะเมื่อ 32 นาทีที่แล้วหรือประมาณ 1 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้ประกาศเมื่อวันที่ 2 มีนาคมนะครับได้รับคำสั่งให้รวบรวมเหรียญ XRP นะครับ Solana Cardano หรือก็คือ XRP SOL แล้วก็ ADA นะครับไว้ในทุนสำรองสินทรัพย์ดิจิทัลของสหรัฐ แต่ยังไงก็ตามนะครับในประกาศครั้งนี้เนี่ยไม่ได้กล่าวถึง Bitcoin นะหรือสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อปี 2024 เนี่ยที่งาน Bitcoin 2024 เนี่ยนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้เคยพูดไว้เนาะว่าจะนำเหรียญ Bitcoin เนี่ยมาเป็นทุนสำรองประเทศเนาะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยกลับไม่ได้พูดถึงเหรียญ Bitcoin เลยนะครับแต่กลับไปพูดถึง XRP SOL แล้วก็ ADA เนาะก็แน่นอนว่าเรามาดูกราฟกันนะว่าในตอนนี้เนี่ยทั้ง 3 เหรียญเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาแรงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 91,160 นะณเวลาที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะครับอีกประมาณ 15 นาทีจะเที่ยงคืนเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการพูดกันไปเนาะว่า 80,000 เนี่ยจะเป็นรับของ Bitcoin ถูกไหมครับก็ Bitcoin มีการตกลงมาชนจริงๆ แต่มันเป็นการตกลงมาที่ยังไม่ทันปิดแท่ง week เลยนะครับแล้วมันก็กลับขึ้นไปแล้วถ้ามันกลับขึ้นไปอย่างนี้แล้วปิดแท่ง week นะ Bitcoin กำลังหลอกเราเป็นการเขย่าเมาจริงๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นเนาะว่า Time Frame Week เนี่ยมันลงมาแบบสุดมากนะครับคือ 78,000 เนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอปิด week ปุ๊บกลับขึ้นมายืนเหนือ 91,000 อีกรอบอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับหรืออีกประมาณ 7 ชั่วโมงเนาะจะมีการปิดแท่ง week นะครับถ้าปิดแบบนี้ได้โอเคบอกตามตรงว่าเกมมีโอกาสพลิกจริงๆนะครับเพียงแต่ว่ายังไงก็ตามนะก็ต้องบอกว่าใน Time Frame Month เนี่ยก็ยังคงดูไม่ดีนะแต่ใน Time Frame Week เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ Bitcoin กลับขึ้นไปสูงกว่านี้ได้จริงๆนะครับทีนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่เก็บ XRP ด้วยนะครับก็ในตอนนี้เนี่ย XRP มีการวิ่งขึ้นมาที่ 2.9 นะครับประมาณนี้เนาะจากที่ซึมๆกันมานะครับคือต้องบอกว่า XRP ล่าสุดเนี่ยตกไปที่ 1.9 นะครับคือประมาณ 3 วันเนี่ย XRP มีการวิ่งขึ้นมาประมาณ 50% เนาะก็ยินดีด้วยนะครับกับคนที่เก็บ XRP เนาะคุณเก็บไปล้านหนึ่งก็จะได้มาประมาณ 500,000 แล้วนะครับส่วนเหรียญโซก็เช่นเดียวกันนะครับมีการตกไปที่ 1.25 นะครับในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 174 นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนเช้าจะปิดแท่งยังไงนะ ก็มันกำลังจะผ่านต้านสำคัญของโซขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ผ่านขึ้นไปยืนเหนือ 178 ได้เนี่ย ซึ่งเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญของโซนะครับ อันนี้จะเป็นการบอกมาในๆเลยนะว่าโซจะกลับขึ้นไป และเป็นการเบรกหลอก หรือว่าเป็นการตกหลอกนั่นเองนะครับ ADA นะครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยนะ ทั้งโซทั้ง XRP เนี่ย ส่วนตัวผมเป็นคนเก็บเหรียญเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ ADA เนี่ยผมไม่ได้เก็บนะ และต้องบอกตามตรงว่าคาดไม่ถึงนะครับ ADA มีการพุ่งขึ้นมา 70% ภายใน 2-3 วันนะครับ อันนี้เนี่ยคือเยอะมากเลยนะ แค่วันนี้วันเดียวเนี่ย ADA เนี่ยพุ่งขึ้นไปนะ เมื่อกี้นะครับ พุ่งขึ้นไปแต่สูงสุดประมาณ 77% นะครับ จาก 0.6 เนี่ยขึ้นไปถึง 1.14 เลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เก็บ ADA ด้วยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็ตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะวางแผนยังไงนะครับ ทีนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับ ผมจะทิ้งแนวรับแนวต้านกราฟ Bitcoin ให้เพื่อนดูเหมือนเดิมนะครับสำหรับผมในตอนนี้นะครับ 91,000 เนี่ยเป็นอะไรที่ Bitcoin ควรจะปิดยืนเหนือ ถ้าเกิดว่าปิดยืนเหนือกลับขึ้นมาได้เนี่ย แน่นอนว่า Bitcoin จะกลายเป็นอะไรที่ดูดีทันที แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาตามกราฟเลยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการตกลงมาทะลุลงมาใช่ไหมครับ แล้วกลับขึ้นไป retest แล้วตกลงไปต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าปิดขึ้นมายืนเหนือแบบชัดๆเลยเนี่ย โอเค มีโอกาสแล้วแหละที่ Bitcoin จะขึ้นไปชนแถวแถว 98,400 อีกรอบหนึ่งนะครับ และถ้าเกิดว่าสามารถทะลุขึ้นไปได้เนี่ย high ใหม่ที่มีโอกาสทำนะครับ ในตอนนี้เนี่ยคือ 113,000 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทั้งหมดที่พูดมาทำไม่ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะตกลงไปชน 78,000 อีกรอบหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่า 78,000 รับไม่อยู่นะครับ อีกทีก็ 74,000 นะครับ ก็เดี๋ยวผมรีบตัดต่อคลิปนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆก็จะได้รู้กันนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยบิตคอยน์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีข่าวอะไรที่มาเขย่าให้บิตคอยน์เกิดการเปลี่ยนทิศได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ขอฝากอีกรอบนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Exchange เล่นเนาะก็สมัคร Exchange Bitget ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมมากกว่าการสมัครกับ Exchange อื่นนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ